กลับมาถึงขั้นที่สามนะครับใช้เวลาโดนเถือบพี่น้องแล่นรถมาประมาณสองชั่วโมงนะครับ ขึ้นเขาไปลัดมาทางบ้านนาให้เดียวนะครับพี่น้อง แล้วก็มาโผล่ถนนเส้นสกลนครนะครับ สกลนครใน วังสามหมอนะครับบ้านหยังคือล่ะบ้านนี่
บ้านหน่อยมารีครับ
ฮะ
บ้านหน่อยมารีครับ
บ้านหอยมาลี
หน่อย
น้อยมาลี ไอ้เห็นคันหนึ่งมัน ไอ้มาติดไว้มันสี่ปีกว่าแล้วเห็นบ่คันหนึ่ง อยู่นั่น อืมอันรุ่นเก่าไอ้เด่น ถ้าเขาขี่มามันจะอยู่ด้านซ้ายมือ นั่นแหละ จากโลคือต่อกันนี่ โลกว่าเลยเนาะ เออนั่นแหละ เคยมาเห็นไว้ประมาณสามสี่ปีขึ้นหลัง เอากุญแจมาพี่ ห้าศูนย์ รุ่นเก่าเลยเด้รุ่นยุคแรกไอ้เลยเด่น ยุคเล็กกล้องหมดจนเดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นอันล้างน้ำเอาอันหลังเอามาพี่ถอยหลังมาพี่แล้ว นะครับ รถพี่น้องกันกับเรา หาสิบแรงตะกี้แยกระบบเลยเนาะ เฮ้ยต่อแยกกระบอกเราเด้เนาะตะกี้เนาะ อืม ฮะ แยกแล้วเด้เนาะ มีอยู่นะครับปังสองโลนี่แหละพี่น้อง
มากัดสายไฟ
ปัด เจ็บกระท่อมไปให้เด็กน้อยบ้านเขาเลยบัง ปัดบักงามเลยว่ะ อ้าว อ้าว บ้านน้อยมารีนะครับผมพี่น้องอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ คันที่สามพี่น้อง ไปอีกละไปอีกเลย เอาพี่น้องเนาะยังมาเบิ่งกันนะครับเรียบร้อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ตัวนี้เป็นสามสิบหกแองนะครับผม แยกระบบตัวนี้เพิ่นเอาผ่าน้ำสิบผืนนะครับถ้าพี่น้องว่าพอจังใดก็จังสั่งเอานะครับผม นะครับ สายไฟสุดเชิญ สายไฟสายไฟ พอ รถอีแตนว่าส่วนมากเขาเจ้าเข็นนะครับ พี่น้องก็เรียบร้อยนะครับบอกเขาในบ้านให้เรา นะครับ เรียบร้อยนะครับผม แถมผ้านะครับเอ้ยถามแถมเสีย สองผืนนะครับแล้วก็ จับฉลากท้องนะครับคันที่สามก็เสร็จอยู่ประมาณ นะครับบ่ายสามบ่พี่น้อง ก็จะได้เดินทางกลับโคราชบ้านเฮาเลยนะครับผม ตัวนี้ นะบ่ายสามน้อยๆนะครับเพราะว่าเฮาแล่นมาฮอดนี่ก็บ่ายสอง แล้วนะครับก็ใช้เวลาชั่วโมงน้อยๆก็แล้วแล้วนะครับ อยู่อำเภอวังสามหมอนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับเสร็จแล้ว มื้ออื่นนะครับยามมื้อเว้นยามมื้อเช้านะครับก็สิให้ลูกน้องไปติดอยู่ที่ ปราจีนกบินทร์บุรีนะครับผมสี่สิบแรงเพิ่นสร้างสีเขียวไว้นะครับ ก็ผ่าอีกจักผืนบ่พี่น้องสามสิบผืนเนี่ยผืนบ่ นะครับมื้ออื่นคันเดียวนะครับปราจีนนะครับสายปราจีนมื้ออื่น นะครับ วันนี้ก็วันที่สิบห้านะครับสิงหา มื้ออื่นวันที่สิบหกนะครับแต่ผมก็สิไล่ลงคลิป ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่ง นะครับไอ้เบิดที่ไอ้ทุกคันเลยล่ะครับผมพี่น้อง นะครับเสร็จจากนั้นก็สิไปติดคีบอยู่ อำเภอสีชมพูนะครับที่สิบเจ็ดแรง คีบสีเขียวนะครับแล้วก็ ที่เป็นตัวยกมันนะครับอยู่อำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานี เอ็ม หกสิบ นะครับ ในวันที่เท่าไหร่ สิบเจ็ดนะครับผมน่าจะได้ออกเดินทางวันที่สิบเจ็ดนะครับ ไปติดอยู่หนองแสงก่อนแล้วก็วันที่สิบแปดก็สิติดอยู่ ไป อำเภอ สีชมพูนะครับติดขีบนะครับเด้ออันนี้คือเป็นงานที่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเพราะงานมันเข้ามาตลอดเลยนะครับช่วงนี้ มันได้ถึงฤดูกาลเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ อันนี้ก็มื้ออื่นก็พ้อกันอยู่กบินนะครับเด้อกบินปราจีนนะครับก็บ่น่าจะ ช่วงบ่ายก็น่าจะฮอดนะครับติด ขากลับมาก็บ่บ่น่าจะเกินสองทุ่มฮอดบ้านนะครับมื้ออื่นเสร็จแล้วก็สิขึ้นของยามมื้อเช้าเลยนะครับ เอาพี่น้องไปพ้อกันอยู่ปราจีนกันเลยนะครับผมกบินนะครับ